โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็อยู่กับผม BALANCE นะวันนี้ จะมาสุ่มกิจกรรมนะครับผมเป็น กล่องนะครับกล่องสุ่มสกินปืนนะแต่ก่อนจะไปดูกล่องสุ่มสกินปืนเรามาดูกิจกรรมก่อนเลยดีกว่านะครับเป็นกิจกรรมสงกรานต์ดี free item นะครับผมตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 24 เมษายนนะครับผมจะเป็น มีตั๋วสุ่มสกินปืนบัตรสร้างห้องคราฟแลนด์นะครับแล้วก็เป็น สกินลูกซองนะครับเป็นสเปซนะบวกระยะ1เจาะเกราะ1แล้วก็ลดความเร็ว reload นะแล้วก็เป็นกิจกรรมศาสตร์ on Fire ประมาณ Free Fire อะไรประมาณนี้นั่นแหละนะครับผมดูเป็นชุดผู้หญิงนะ ชุดแบบเสื้อ OVP นะครับแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็กระทะ ก็ไอบอนะทุกคนแล้วก็ 16 เมษายนนะครับวันเดียวนะ สร้างห้องเล่นน้ำนะครับผมเป็น น่าจะได้บัตรคราฟแลนด์นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ 16 ถึง 23 นะครับผม รวมคนปะแป้งนะอันนี้ก็น่าจะเชิญเพื่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็ 23 ถึง 24 เมษายนนะครับผมชุ่มฉ่ำคริสตัลนะครับเขาน่าจะแจกหรืออะไรก็ต้องรอดูกิจกรรมอีกทีนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกล่องสุ่มสกินปืนดีกว่าว่าผมจะสุ่มอันไหนบ้างนะครับผม ใหม่นะ กดเข้าไปที่ใหม่ โอเคนี่ของใหม่ที่เข้ามานะทุกคนก็จะเป็น XM8 นะครับ สกิน damage 1แม่นยำ1นะครับผมแล้วก็จะเป็นM4 นะครับผม M4 ก็จะเป็น damage 2นะครับ magazine 1ก็จะเป็น SCAR นะครับ damage 2ระยะ1นะครับ ก็จะเป็น MP5 นะครับผมเป็นอัตรา2เจาะเกราะ1นะ อันนี้แหละผมน่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็จะเป็น ปืน UC นะครับ UC นะความเร็ว reload 1 magazine 2อันนี้ไม่ค่อยดีนะแต่ skin สวย แล้วก็จะเป็นกอซ่านะครับ damage 1ระยะ2นะ ก็จะเป็นลูกซองชาร์จนะครับผมที่ผมจะเอาหลักๆก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ งบผมก็จะอยู่ประมาณ 3,000 เพชรนะคนดู โอเคผมจะสุ่มเลยแล้วกันจะสุ่มซองชาร์จเลยนะ โอเคนะครับผมวันนี้จะมาสุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลือของเว็บคนดังนะครับผมนุกเกอร์โซนนะครับผม เว็บนี้ยืนยันตัวตนแล้วน่าเชื่อถือนะครับผมแล้วก็มีเพจให้ติดต่อด้วยนะครับผม นี่เลย เพจเขามีเครดิตมีหลักฐานการปล่อย ID ด้วยนะครับผมนะ สำหรับเติมเงินด้วยซองอังเปานะครับผมใครเติมไม่เป็นนะครับเขามีวิธีสอนนะ นี่นะครับผมวิธีสอนนะใครเติมไม่เป็นนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มไม่มีเกลือนะครับผมแล้วก็สุ่ม ID แรนะครับ นี่นะครับผม ไปเลยนะครับผมสุ่ม 99 เครดิตนะครับผมไป
ยินดีด้วยคุณได้ ID หมวก F ด้านล่างมี ID ให้เลยไม่ต้องทักหาเพจ ID เชื่อม Facebook ยินดีด้วยคุณได้ ID หมวก
เฮ้ย อึ้งอยู่คนดูได้ดีหมวก F นี่นะครับผมรหัสก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าเกมดูนะครับผมว่าได้จริงหรือเปล่านะครับผม นี่เข้าเกมแล้วได้จริงนะครับผมใครอยากสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปไปเลยนะครับผมรับประกันไม่มีเกลือได้ทุกคน จะสุ่มครั้งแรก ขอ10แล้วกัน ผมว่าผมน่าจะเกลือนะเพราะว่าผมแบบได้ XM8 ได้อะไร skin นี้ไปเยอะมาก500เพชรลดไป100โอเคจะลอง10กล่องก่อนนะแล้วก็จะลอง2,000 เพชรนะครับผม ก็รวมประมาณ skin ปืนจะสุ่มแค่ MP5 กับ เนี่ย2ชั้นนี่แหละนะครับผมโอเคไป ลอง500ไปก่อนนะ เปิดไปเอง7วันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะ โอเคผมจะลอง2,000เพชรนะ2,000เพชร2,000เพชรนะครับ2,000เพชร2,000เพชร700ลดไป2,000เพชร นี่ก็น่าจะได้34กล่องรวมเป็นน่าจะได้ประมาณ44กล่องนะโอเค ผมจะซื้อแล้วเปิดเลยดีไหมคุณดูน่าจะเปิดเลยนะน่าจะเปิดเลยแล้วก็ เดี๋ยวเก็บไว้ดีปะ ไปเก็บเปิดในครั้งดีกว่าผมจะขอเอาไปเปิดในครั้งดีกว่าแล้วก็จะเป็น MP5 skin นี้นะค่อนข้างดีนะคนดูอัตรา2แล้วได้เจาะเกาะอีก1ด้วยนะฮะก็จะมีพาราฟอร์ตัวนี้ด้วยพาราเฟลพาราฟอร์นะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกัน อัตรา1เจาะเกาะ1แต่ตอนนี้ตอนมันมาครั้งแรกมันเอามาเติมครบ499เพชรนะอันนี้นะผมก็มีแล้วนะแต่ผมก็จะเอา MP5 นะครับผม ได้ MP5 นะครับ ผมก็จะซื้อ2,000เพชรเลย เพราะผมอยากได้นะแล้วก็ใช้ส่วนลดไปด้วยนะครับ นี่ใช้ส่วนลดเอ้า700หมดเหรอวะ เดี๋ยวขอแลกคูปองแป๊บนึงนะครับ เราต้องเอามาแลกนะมันค่อยจะคุ้ม เดี๋ยว700อันนี้คุ้มนะ นี่ ตามมาเลย แต่ว่าอาวุธนี่2,000เพชร2,000เพชร นี่เราก็ใช้ไปจะเหลือ 1,300 เพชรแค่นั้นเอง อันนี้ผมจะเอาอันเดียวพอแล้วก็จะเปิดถ้าไม่ได้ก็จะลองมาเปิดในนี้ดูนะครับอย่างละ 2,000 เพชรละกัน โอเคมาดูครับใน นี้นะอาจจะลีลาหน่อยนะครับคุณดูเพราะว่าค่อนข้างที่จะ มันไม่มีการันตีนะครับผม skin ปืนพวกนี้นะโอเค เปิดไล่เกลือก่อนดีกว่ามา เอ้า ไล่เกลือแม่งมาตัดเกลือไหมนี่ โอเคมา เยอะ3ก่อนครั้งแรก3นะ ว่าของมีน้อยนะครับผมประหยัดใช้3 3 3 3 3แล้วก็4อ่ะ3 3แล้วก็4นะ3กล่อง สูตรเยอะมันชอบไม่ได้นะคนดูส่วนมากยังไม่ได้นะครับ5มา3 3 4ก่อน ยังไม่ได้นะครับ5มา 5 5ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้นะ6กิจกรรมนี้ผมว่าน่าจะเปลืองเพชรพอสมควรนะครับทุกคน <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ก็อย่างน้อยก็ได้เช่ามาแหละนะครับคนดูยังไม่ได้นะ5กล่อง ยังไม่ได้นะครับ มาทีละ1ก่อน ยังไม่ได้ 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 ยังไม่ได้โอเค ซองชาร์จน่าจะไม่ได้นะครับผมโอเคมาดู MP5 กันบ้างนะครับ MP5 ถ้าเปิดหมดเดี๋ยวมันจะเกลือหรือเปล่าอะผมไม่มั่นใจอะ10กล่อง ไป ไม่ออก เฮ้ย เอาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับแล้วที่เหลือ24กล่องล่ะ ก็เกลือสิครับก็เกลือสิถามได้ ก็เกลือสิครับซื้อมา 1,300 เพชรนะครับ เหลือ24กล่อง ก็ ถือว่ามันคุ้มอ่ะคนดูมันคุ้มแล้วอ่ะถ้าบางทีผมซื้อแบบ ผมเปิด10กล่องใช่ปะบางทีผมซื้อ10กล่องแล้วผมใช้ส่วนลดมันอาจไม่ได้ออกตั้งแต่10กล่องแรกก็ได้ แต่ที่ผมแนะนำเพราะว่า1แหละบวกอัตราการยิง2แล้วเจาะเกราะมันเกรียนนะเกรียนมากเว้ยแล้วก็ skin ปืนอ่ะมันเท่นะดูดิ เท่นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่มี skin นี้ก็แบบ มาเติมเอาได้อะคนดู เดี๋ยวผมจะลองซองชาร์จอีกสัก 500เพชรละกันนะครับผม คลิปมันจะสั้นเกินไปเนาะ นี่นะครับผมอีก ผมได้มาทั้งหมดนะครับ ออกแล้วนะตั้งแต่10กล่องแรกเลยแล้วที่เหลือก็เก็บไว้นั่นแหละนะครับผม เก็บไว้นั่นแหละนั่นแหละอะไรวะลาวไหมนี่ ซองชาร์จผมได้มา121วันนะครับคนดู <laughs> มาผมลองอีก1,000เพชรนะครับ10กล่องนะ กล่องก็พอนะครับผม แต่ส่วนลด มันไม่ใช่10กล่องสิต้องเอาประมาณ9โอเค9กล่องนะครับผม เป่งเป่งเป่งโอเค ไม่ได้นะครับคนดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมได้ MP5 อยู่ MP5 ตัวนี้ นี่มันเท่แล้วคนดู เท่แล้ว ไหนวะ ไหนวะ อะไรวะเนี่ย นี่นะครับคนดูมันเท่แล้วอ่ะมันอัตราการยิง2เลยนะ เราได้เจาะเกราะมาอีกด้วยค่อนข้างที่จะเกรียนเลยนะครับผม โอเคสำหรับ skin ปืนใหม่ทุกคนก็มาสุ่มได้นะมีซองชาร์จมี ปืนอะไรเยอะแยะอยู่นะครับผมก็เข้ามาใหม่ทุกคนก็อย่าลืมใช้ส่วนลดกันด้วยแหละนะครับจะได้ไม่เปลืองกันนะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับคนดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกิจกรรมนี้ผมหมดไปประมาณ เท่าไหร่วะคนดู 3,000 กว่าเพชรมั้งผมก็มันไม่มีการันตีนะครับคนดูแต่ละปืนนะก็อยู่ที่ดวงของคนดูเลย นะครับเพราะว่าผมก็ บางทีถ้าผมซื้อ 10 กล่องแล้วเปิดเลยผมอาจไม่ได้ก็ได้นะเนี่ยเหลือ24 กล่องเลย ผมอาจไม่ได้ก็ได้นะครับผมเพราะผมซื้อมันก็เลยได้มั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ถือว่าหมดแค่ 1,300 เพชรเอง MP5 นะครับแค่มาเปลืองกับ ลูกซองชาร์จไปนิดนึงเพราะว่ามันกระแสมาแรงนะครับโอเคผมบ่นอะไรเยอะแยะแล้วก็ไปแล้วครับคนดูก็เจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันคลิปหน้าโอเค ก็กิจกรรมเสื้อ OVP นะคนดูอย่าลืมมา เล่นกันได้นะครับผมก็เท่อยู่เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูเข้าเซิร์ฟไทยอีกทีว่าจะมากันยังไงบ้างนะครับโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ